โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับก็กลับมาอยู่ใน WarZ เซิร์ฟเวอร์ดงดิบ C นะครับทุกคนกันเหมือนเช่นเคยนะครับเซิร์ฟประจำของผมอีกหนึ่งเซิร์ฟนั่นเองนะฮะแนวของแรสุดมันของฟาร์มมีราคาสายฟรีอยู่ได้นะฮะก็คลิปนี้กลับมานะครับต่อเนื่องจากคลิปไปแล้วก่อนจะเข้าคอนเทนต์นะครับขออธิบายก่อนเพราะว่าตอนนี้มีอะไรมาอัปเดตแจ้งคนดูเล็กๆน้อยๆอย่างแรกเลยคือตอนนี้นะครับทางเซิร์ฟแอดมินนะครับได้ปรับความสมดุลเซิร์ฟนะครับคือแบบว่าให้เซตเล็กๆนะครับทุกคนมีโอกาสสามารถยิงเซตใหญ่ตายได้นะครับทุกคนก็คือความแรงความถึกไม่ต่างมากเกินไปแบบเว่อร์ๆนะครับทุกคนก็คือเอาง่ายๆว่าตอนนี้คือเซตเล็กๆเนี่ยถ้าเราหล่อยหรือลุมจริงๆอ่ะเซตใหญ่ก็แตกได้นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือตอนนี้เรื่องของโกงนะครับทุกคนนี่มาครับมาครับของโกงแอดรับซื้อคืนไปเกือบหมดเซิร์ฟแล้วเซตโปรโมชั่นนี้ปรับสมดุลใหม่ไหมทุกคนของไม่ต่างกันมากของเล่นเล็กๆเอ้ยของเล็กเล่นดีๆยิงของใหญ่ได้เห็นไหมทุกคนก็คืออย่างที่บอกไปว่าของมันสมดุลแล้วแล้วก็อย่างหนึ่งคือของใหญ่นะครับแอดมินไล่กว่าซื้อคนในเซิร์ฟขึ้นหมดแล้วเพราะว่าทำให้แบบว่าของแพงๆของยากๆเนี่ยไม่ค่อยมีกันแล้วเพราะว่าสมดุลไงทุกคนนะฮะก็บอกเลยว่าน่าจะสบายใจสำหรับสายฟรีหรือสายงบน้อยสายประหยัดนะครับทุกคนน่าจะมีความสุขมากขึ้นนะฮะประมาณนี้วันนี้ก็ที่ไปแล้วเนี่ยเรามีโปรใหม่มาใช่ไหมกำหนดการเนี่ยคือต้องมาไก่เกอร์ใช่ไหมไอ้เพื่อนรักผม 2x Master คลิปที่แล้วโดนเพื่อนเทและวันนี้เพื่อนผมมันก็เทอีกแล้ว คลิปไปแล้วบอกแซวไปใช่ไหมว่าไอ้เกอร์มันไปธุระนอกบ้านกลับบ้านไม่ทันผมก็แซวว่ามันติดผู้หญิงเลยแบบแอบไปหากิ๊กแล้วเมียจับได้สรุปว่าเรื่องจริงแล้วล่ะวันนี้ก็ไม่มาอีกแล้ว น่าจริงแล้วน่าไปหากิ๊กแล้วเมียจับได้ก็ทะเลาะกันยาวเป็นเรื่องไป <laughs> หยอกเล่นนะครับแต่ก็อย่างที่บอกแหละวันนี้คือผมก็ต้องมาโซโล่อีกแล้วเพราะว่าไอเกอร์ไม่อยู่ผมจะสร้างตัวละครใหม่มาอีกรอบนึงนะเพราะว่ากะไปหาก่อนถ้าไม่มีตี้นะครับก็จะไปนวเนีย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 แล้วก็เล่นเซตเล็กๆชิวๆดีกว่าว่าลองเลยว่าตอนนี้เขาปรับสมดุลใหม่แล้วจริงหรือเปล่ามาดูซิว่ามันจะต่างไหมเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเราเล่นแค่90 150แล้วก็พออยู่ได้ยิ่ง150เนี่ยตอดแม่งโคตรสะใจอะเพราะว่า90เนี่ยยิงไม่ค่อยรู้สึก
โอ้ยเฮีย ตัวหัว
แต่150เนี่ยพอเริ่มเข้าหน่อยแต่พอเล่น300ก็สนุกมากเลย300รู้สึกว่าสุดยอดแต่500นี่ไม่ได้เลยแม่งจับจ้องไอ้เหี้ยจริงแม่งจับจ้องแต่150แต่เพราะตัวละครผมอะมันเด่นนะทุกคนโอเค
เมาเฮียเมา ได้
ขอดูได้ว่าสตรีมเมอร์วันนี้มีใครบ้างนะฮะเสียงดังมากตอนนี้เสียงดังมาก ขอดูเสียงนะทุกคนดูนะฮะสตรีมเมอร์วันนี้ที่แน่เมื่อกี้เหมือนได้เสียงไอเลนะน้องเลอาซึนะนี่ชอบคนไหนก็พิมพ์ชื่อช่องไปตามนี้นะฮะเลอาซึนะแล้วก็โยโย่ X1 ก็วันนี้ไม่รู้จักเหมือนกันแต่เคยเจอรอบที่2ละน่าจะเป็นตระกูลเดียวกับไอโล X1 มั้งคิดว่าแล้วก็ลุงไม้ไอ้ลุงไม้นี่ชะตากรรมเดียวกันนะคลิปแล้วลุงไม้กับกูนี่ <laughs> พอกันอะไอ้เหี้ยอยู่ตี้มันมี10คน3ตี้ใช่ไหม10 10 10ไอ้2ตี้ที่เขาเดือดแบบว่าโหโคตรโคตรดุอะก็ซิล่าไอ้เหี้ยตี้กูเทเลทับบี้อยู่กับลุงไม้กูกับลุงไม้เล่น90 150อะไอ้เหี้ยกูยังจำปั๊บตัดอยู่เลยไอ้เหี้ยน่าสงสารจัดเลยทุกคนโอเคก็นะฮะเดี๋ยวขอเปิด stream ไว้ก็แค่อาซึนะกับ
เฮ้ยไอ้อย่าบังกูดิเฮ้ย
ขอแค่เปิดอาซึนะกับอันนี้พอ อาซึนะกับไอเลเพราะเราน่าจะเห็นหน้าไอเลนี่เห็นหน้าผมเห็นฟันไอเลแล้วมีความสุขอะแบบว่ามันมีแบบเปล่งประกายออร่าจับสีทองอะ นี่แล้วก็คนอื่นปิดอะไรทุกคนมา ขออนุญาตแล้วทุกคนจัดของดีกว่าตอนนี้เปิดเสียงไมค์แล้วก็ลุยเฮ้ยมันเล่นแค่300วันนี้เล่นไม่หนักเหรอคลิปเราที่เล่น500มันยับเลยไอ้เหี้ย มาทุกคนตอนนี้ผมมาแล้วนะครับขออนุญาตเลยขออนุญาตเลยวันนี้คือ อยากลองหน่อยถือว่าเนี้ยสายโซโล่หรือสายตีมั่วๆตีเล็กเนี่ยมันก็น่าจะเล่นได้เพราะว่าอย่างที่บอกคือเขาบอกว่าเซตเล็กๆเนี่ยเล่นดีๆยิงตายได้ผมขอมุมลอยไปคลิปไปแล้วอ่ะที่กูเล่น150อ่ะเล่น300อ่ะลอยได้อย่างนั้นคือกูสนุกเลยอ่ะ มาพอแล้วขอประเดิมต้องเปิดกล่องไหมกล่องเพราะว่าเราเติมต๊อกเลยเติมต๊อกหน่อยเติมต๊อกเพราะว่ากล่องเราครั้งที่แล้วเราเปิดเราเล่นไป150มันจะหมดป่ะเออใช่150ผมหมดนะครับผมว่างวดนี้150น่าจะได้เล่นนะครับเดี๋ยวขอเปิดก่อน มา
อย่าต้องแอปอ่ะ
ที่นี้มี3 คน
หาที่ครับหาที่
เดี๋ยวเข้าไปหาตี้ตอนนี้คือคนยังหาตี้อยู่เดี๋ยวผมเบาเสียงอยู่ตอนนี้ไม่เพิ่มเสียงแล้วให้เพิ่มเสียง300ออกบ่อยมากดูดิพออยากได้150มา300ออกบ่อยๆ510ครับ ไม่ออกเว้ยเคลียร์รอบนี้แต่เมื่อกี้300ออกเยอะมากเลยเมื่อกี้หัวแล้วก็ตัว
มาบอกมา ดูยิงหลัง
บอกเลยว่าวันนี้ได้เดือดอยากลองเหมือนกันว่ามันจะเป็นอย่างที่ผมคิดหรือเปล่านะแบบว่าน่าจะยิงเข้าเนื้อเข้าหนังมากขึ้นคือถ้ายิงหลอยฟรีๆอ่ะก็คือตายได้เลยอ่ะนะครับ แต่ก็มีข้อเสียตอนผมเล่นไกเกอร์เนี่ยตอนเล่นเซตใหญ่ก็ต้องคอยระมัดระวังมากขึ้นนะเพราะว่ายืนเงาๆไม่ได้ละเงาๆ <laughs> มาตาเหนือเด้อเงาไปว่าโง่อ่ะเออ โอ้ยตัว300ออก นี่นับมานี่ตัว150ออกก็เยอะอยู่นะแต่คือไม่ได้เยอะตามเป้าเอาไปเอามา300มาแซมๆเยอะมากเลยลองแบบรวมหัวตัวปืนที่ผมได้เมื่อกี้แล้วกระเป๋าด้วยนะ โอเคเดี๋ยวหมดนี้พอแล้วนะครับอีกล็อตเดียวนะล็อตเดียวล็อตเดียวล็อกนี้บอกว่าพอแล้วเพราะว่าน่าจะพอเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมไม่ได้110เซตหรอกก็เดี๋ยวจะมีอาจจะอัพ300แล้วก็ ถ้าได้ตีดีๆอาจจะ500แต่ถ้าตีไม่ดีก็แค่300พอนะคนดูเพราะว่า เราชิวๆเพราะว่ามันอัพจากอู่มีดออกยากมากเพิ่งจะออกโอเคพร้อมแล้วทุกคนพร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น ขออนุญาตเลยครับพี่น้อง150 150แล้วก็หัว150โอเคแล้วก็ยา บังเกอร์เหล็กไม่ค่อยอยากใช้เลย วางไม่ค่อยติดไม่รู้เป็นเฮียอะไรแม่งยิงไม่เรียกไม่พังก็จริงแต่คือมันวางไม่ค่อยติดอ่ะผมก็เลยไม่ค่อยอยากเล่นนะครับทุกคนก็เลยขอเป็น บังเกอร์นี้พอดีกว่าบังเกอร์นี้รู้สึกว่าอุ่นใจกว่าแล้วก็เดี๋ยวเป็นกระเป๋าด้วยนะครับ เป็นกระเป๋าด้วย ผมบล็อกแม็กทั้งหมดต้องไปซื้อนะแม็กหมดอ่ะ
ไอ้เหี้ย
กระเป๋า
เลเหลืองจัดอะเลอะเลเหลืองจัดเลย
เอฟ พี
เลมาเลบอกหลับจ้อยเลยเมื่อกี้
หาตี้ก่อน
SSR ใหม่แต่โดน SSR เก่า
ไอ้เหี้ยแม่งเลแม่งดูดของ
ขออนุญาตเลย ขออนุญาตเลย
เลเลยอ่ะนั่ง
หาตี้ก่อนหาตี้ก่อนหาตี้ก่อนขออนุญาตหาตี้นะครับ เปลี่ยนชื่อครับ Skibidi Toilet Skibidi Toilet ลูกเอลูกเอ
ใช้บอยเลไม่ยิงเลย
ดูดีดูตีดิ
แต่มันจริงๆมาพูดเล่น
ไอเลอยู่ที่ใครอาสนะปะ
อยู่ยิงอยู่ถึงจะลงก็ยิงอยู่
โคลตี้ว่ะ ลุงมาอยู่ที่ไหนมะไอลุงมาเล่นตัว E 0 0เหมือนเดิมลุงไม้อยู่ที่
ไม่ได้
ลุงไม้อยู่ที่สนะ4 คน 4 5 คน ขอตีก่อน
อาร์ตี้ครับอาร์ตี้
ไม่ไงเปิดไมค์คือไม่รู้เป็นผมไงเสียงกูแม่งไม่เหมือนใครด้วยเสียงเอ๋อปัญญาอ่อนนะกูอะ หาที่ครับหาที่
ตก ยิงวันนี้มาน้องนี่เหล่าชาวบ้านชาวช่องเขา
เฮ้ยยิงอะไรอ่ะ
4-8
อะไร ไอเลหันมายิงเฉยเลย
ไม่ไหวละขอเส้นหน่อยขอเส้นหน่อยคลิปแรกต้องมา คลิปแรกต้องมาละ คลิปแล้วคลิปได้อยู่9ตัว
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เกือบแตก
มาดิ300ป่ะ
นัวเนียจัดนัวเนียจัดแต่งปืนโคตรนัวเนีย
ดูดิอุ้ยเขาเดินเขาหลังเขาเดินเขาหลัง
ได้เปล่าได้เปล่า
เปลี่ยนตัวแค่หัววะ
เอายิงแตกเหรอ
ใช่ เอายิง
วางอย่างงี้
เอามือ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบมุมโคตรดีมุมโคตรดีอร่อยอร่อยเหาะ หัวอย่าแหลม ไอเลยิงไอเล ผมไม่เปิดเผยตัวผมขอเงียบดีกว่าทุกคน พออย่างนี้ไม่มีใครรู้ผมมานะตึงๆมาที่ผมเก่งไงแต่จริงคือ เดี๋ยวอยู่ โอ้ยตอบไม่เก่งเลยกู
มายังอ่ะ
ดอก25 เมตรตาย
แล้วเหล่าที่ไปเลย
ถ้าอร่อยฟรีๆก็ดีนะ
รออะไร มาลิงรอแต่กูเลยกูเปลี่ยนเซ็ต50เด้งทั้งสตรีมมีว่าอย่างงี้ งอมละ
ฟ้านะครับ
ยูมายังอ่ะยูก็2x มายังนะ
อยู่2x มายัง
อยู่นะ2x มาพรุ่งนี้
เอ้ยเลรู้ไอ้เกอร์บิดอ่ะ
มีคู่หูพร้อมกันเนี่ย
เกอร์ไปหาคิวเดี๋ยวเนี่ย
ไอ้เกอร์มันบิดกู
พี่ยูเขา
พี่ อยู่ไหนวะ บอกแล้ว อยู่มาแล้วเนี่ย
เขาได้ตัว3,000อ่ะ
ว่าไงน้องเฉย
เร็วรู้จริงเร็วรู้จริง วันนี้เกอร์ไม่มาผมโซโล่ก็ได้ปะเฮียมา
ไม่มีใคร
โอ้ยเหี้ยโดนมาแม่งสามตัวเลยคุณต้องไปตัวเดียวไอ้เหี้ย
ไปดีกว่าขึ้นดีกว่ายิงโซโล่ได้ที่บอกว่าเซตเล็กมันยิงเข้ารู้สึกว่ายิงเข้าเนื้อเข้าหลังก็จริงนะดอกละ20 300อ่ะใช่ป่ะหวานเจี๊ยบอ่ะหวานฉ่ำอ่ะ
โดนหัวตัวไปเอาหัวตัวมา
เล่นที่เดิม อย่า โอ้มุมนี้อร่อยว่ะ
หัวตัว300
ถ้าเอาดีๆเอา500มาเล่นได้นะมุมเนี้ยถ้าไม่มีใครเห็นนะ
ที่หลังร้อยห้า
กูเดียวพี่ไปนี่พี่ไปก่อน เดี๋ยวมาตีมาเดี๋ยวมาตีมาละเดี๋ยวมาตีมาละตีไข่วะเนี่ยตีเลโอ้โหเยอะอยากให้อยู่ตีสนะว่ะอยากอยู่ตัวตึงแต่เลก็ตึงอยู่แต่เลมันอย่างที่บอกอ่ะถ้ามันไม่ติดโม้ถ้ามันเอาจริงจังต้องแบบว่าตอนที่มันโดนด่ามันจะเอาจริงเอาตึง วันนี้กูมาแล้วไง ช่วยเลเต็มที่อ่ะมาดิ เนี่ยแตกวิ่งแตก
แล้วมึงไม่เก็บกันนะ เพราะผมเทียบกระเป๋าเต็ม ตัวไปดีกว่า
โอ้กูยังไม่แตกไอ้เหี้ย
โคตรสามัคคีเก็บของไอ้เหี้ย เนี่ยเต้ไปดิ
ข้างหลังแม่งไม่แตกสักตัว
มาที่อาร์ตดีกว่า
กูว่ารู้ว่าไม่ใช่300เยอะหรอกยืนอยู่
ไปตีเลยแล้วตีเลยแล้ววันนี้กูตีแล้วก็ไม่เอาละ
500เลยเหรอ
ไกล
SSR เก่ากับไอ้300เก่าอันไหนแรงกว่า
เฮ้ยไอ้ติดลงมาก่อนรอด
มีดอะ
บวก
SSR ดิพี่
SSR ดีกว่า
เฮียแม่งโดนสูงก็ดีอะแต่ติดก็แย่นะ
เอามีดมาครับไหมพี่
SSR มันของใหม่
SSR มันมี SSR เก่ากับ SSR
พี่ครับเลข8ครับ
อยู่คนไหนวะ
ไหน
ไม่กี่สิบ
เอามีดมาครับใครจะให้เอา
20 12เว้ย
เนี่ย
ยิวเรียกอะไรวะยิวน่าจะคนอีสานนะ
ฮะคนเหนือเจ้าอีสานป้อขิงกันแบบนี้
อีสานนะ
ไปเลยเนี่ย
ไม่ดีเลยไม่ดี
เออแต่แม่ผมอีสานนะแต่ผมคนเหมือนกันทำไมเลยต้องบูลลี่อ่ะไอ้เหี้ยแต่ผมอยู่เหนือแต่เด็กกันเลยไม่ค่อยได้ภาษาอีสานเพราะแม่ผมอีสานนี่ไม่ใช่อีสานธรรมดานะ
ก็แตกแป๊บจะแตก
อีสานแบบว่าโซนสุรินทร์บุรีรัมย์อ่ะคุยเหมือนภาษาเขมรเลยเอาตรงๆเลยนะกูฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ ผมแต่ผมอยู่เชียงรายแต่เด็กไง อู้เหนือได้อยู่เจ้าแต่อู้สุรินทร์มาได้เลยอ่ะอู้เขมรมาได้เลยอ่ะ
โอ้ยมันเหล่ากูมันเหล่ากู
อันนี้ปลดโปรเทคขนาดอยากรู้ว่ามันเหล่าเข้าเท่าไหร่ผมไปเอาโปรเทคมาใหม่
นี่ไงยิวอยู่นี่ไงยิว
เอาไม่ได้ใส่เจ็ตมาหรอ
ไอ้ที่โลไอ้ที่โล
แป๊บมาเอามีดมาครับมาเหี้ย
นี่ไง
เรียนมันรู้จักวะเรียนมันรู้เยอะจังอะ
มันหลอดจริงเว้ยไอ้ยิวอยู่นี่เว้ยยิวอยู่นี่เว้ยเดี๋ยวเราเว้ย
โอ้โหเหี้ยยิงเข้าหัวสูง
ยืนเออมาเนี่ยเอายืนเออมาเนี่ย
อันนี้ผมแกล้งยืนเอ๋อนะ
ยืนโอมาเอา
ไอ้ยี่เรียนมันรู้จริงดิผมแกล้งเอ๋อนะ เลยตายเลยตายโง่เลยตายโง่แฮชแท็กเลยตายโง่แฮชแท็กเลยตายโง่
เข้าเด็ดขาดเลย
แฮชแท็กเลยตายโง่
แม่
เข้าแล้วออกไม่ได้เข้าแล้วออกไม่ได้
ไอ้ยึดตีด้วยกัน
เยอะดิจะ300
มี4คนนี่ไง4คนนี่ไงก็ตอนแรกมี2คนแล้วเลยบอกว่า
กูตาย
สี่เลยที่สี่เลย
กูตาย
คนเดียวไม่ไหวหรอก
แม่ง ขออัพไซด์ดิดูเลดิ
เลไงเลก็
ไอเลมาคบกูจะมาตายอ่ะมันทดสอบระบบว่าเป็นกูจริงเปล่าไอ้ดูว่ากูเล่นมึนๆเลยอ่ะมา
ตีอยู่สองคนเองไอ้โยโย่ตีโยโย่
เลขอะไรเลขอะไร
ตีไปเลยใครตัวไหนตีไปหมดเลย
ไอโปรเจกต์อะโปรเจกต์ตีไปดิ
โปรเจกต์ปล่อยไว้ให้มันเล่นคนเดียวปล่อยไว้
มาขออัพไซด์เล่น300ดีกว่าทั้งนั้นมา เล่น300มาดีกว่ามาเลมาน้องเอาดีๆเลยมาดีกว่าเลมาขอดีๆเลยมาเราตั้งใจดีกว่าละเลมา ตั้งใจละกูตั้งใจละมา กู300ละ
เรียกมันไม่หันแล้วนะ
แม่งไม่ไหววะ ว่ายังไม่เล่นแล้วนะวันนี้คือแบบว่าจะค่อยๆไต่ไปเล่นเมื่อกี้50ก็อยู่ได้นะแต่เมื่อกี้ผม หลอน ยิงตัวเอง
พี่หน่อย
ว่าที
ผมก็แค่ใส่เป็นต้นกบที่ผมไม่เฉย
อันนั้นเรียกว่าปกอ่ะ
แล้วก็อะไรวะมันวิ่ง
แรงนะ
แม็ก มาน่าอยู่ยาว50แม็กเลย
โบกเลยครับ
น้ำวิ่งอ่ะเกือบลืม
เฮ้ยแม่งมันขึ้นมาแล้วดูดสองครั้งสองทีโคตรไวอ่ะ
ไงวะเนี่ยเฮีย
กูโดนมีดเหลากูจะตาย
แน่นอนครับผม
ต้องทวีกูเตรียมมาอยู่แล้วนี่มา
ครับ
ทำไมไม่ดูดโล่มาด้วยวะกูเห็นมีโล่อยู่
ไม่เอาหรอกไม่เอาหรอก
ลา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 
เอาใจให้หมด
โล่ก็200นะเว้ยลดได้นะ200
ดูด
โล่
โลไม่ดูด
ยิวเล่นดิยิวส่วนดิยิวส่วนดิยิว
ไปนะ
ยิวตามมายิวตามมายิวตามมา
ไปนะทุกคน แป๊บนึง ผมตอบแชทแป๊บนึงแฟนทักมาอันนี้ไม่ตอบไม่ได้ แป๊บนึง แป๊บนึง
มันไปไหนแล้ววะ
แป๊บนึง โอเค
เขาไปยืนพับจอไหมเนี่ย
เรียบร้อย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
พี่พับจอไว้
มาเร็ว
ไม่พับจอ แค่ตอบแชท
มันอยู่ดาดฟ้าอยู่ดาดฟ้าจะโดดแล้ว
มาตามเลยมาเดี๋ยว
เกินทำไม่ได้เฮีย
เนี่ยไม่ใช่
นี่มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้นี่
มาตามเลยมาตามเลยมาเดี๋ยวเลยพา
เรื่อยๆ50อ่ะ
เรื่อยๆชนะชนะก่อนยิวชนะก่อนยิวมันอยู่ไหนวะเนี่ย
เรียกเขาเป็นเพื่อนเลย
เดี๋ยววะอะไรอยู่ไหนวะ
อุ้ย
ไม่อารมณ์เกมนะไม่ซีเรียส
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
เฮ้ยยิวยิวตาย สนามโดนมาไงวะเนี่ยไอ้เนี่ย
ให้สอนว่าเลย
ไอ้สอดเบาเลโอ้โหแรงมาก
ขึ้นดาดฟ้าเหรอวะ
มันเขาโดดแบบว่าจัมป์ไง
คือดาดฟ้าเลยวะ
โดดแล้วก็กดลงที
เอาเลกูเตกเลกูเตก
พูดอะไรอ่ะ
เอาหาย
อุ้ยปิดโลกู
แตก ตัวเปล่าเฮียนึกว่าจะมันแตก
โอ้ยโลบักโลบักโลบักโอ้
แตกไอ้ไม้ตุ้มไม้แตก
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งใครวะ
ชั้นสอง
ไม่ใช่โลบักเว้ยแต่มึงไม่หันหลังไปเองอ่ะ
มันโลบัก
ตุ้มไม้นี่ไม่แตกนี่
มันติดตัว
ตกเฮียกูตก
ไม่เมื่อกี้วิ่งออกแล้ว
ก็มึงเข้ามาโดนบังเกอร์กูพอดีอ่ะ
ไม่เมื่อกี้วิ่งออกแล้วมันโลบักพอดี โลมันติดตัว
ไอ้โยโย่กูหลอนละกู ยิงเองกู
แล้วเมื่อกี้กูพยายามยิงโลออกไปด้วยแต่ยิงไม่ทันรถก็ยิงก่อน
ใช่ไหมไง
เฮ้ยไอ้โยโย่แตกเหรอ มาทีมกูแตกขาก่อนไม่ไอ้โยโย่โดนใครยิงปะโยโย่แตก โยโย่แตกเห็นเลย
ร้อยหาแลกปืน
ยืนด้วยกันเมื่อกี้ ยืนด้วยกันอยู่ไล่ลำไล่เมื่อกี้โอ้โหน้องมันแตก
เกือบแตกไอ้เบส
ไม่โดนสักเม็ดไอสัตว์ภูมิใจมากๆในชีวิตกูเนี่ย
หาติ้งงับหาติ้งงับ
งับเหี้ย
งับอะไร
แล้วผมพูดกับผู้หญิงพูดอย่างเงี้ยมันจะหาผู้ชาย
ตีมันเต็ม10วันนะ
โอ้ย ทานได้เลยอย่างงี้ มันจุกยิงไม่โดนยิงไม่โดนระวัง ยิงไม่โดนไอ้เหี้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดน ขออนุญาตเลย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 แล้วมันก็จะหมด ขออนุญาตเลยเอาอะไรมันกูเฮ้ยเมื่อกี้โยมาแตกมันจะไปหาโยโย่เหี้ยเจอสตาร์แดน
ไอ้เรื่องหัวร้อน
เติมศูนย์ก่อน
เอาของกูมาฟันของกู
ขออนุญาตเลย
กูไล่ฟันในเรื่องหัวร้อน
เร็วไหนวะเร็ว ถ้าตายเหรอ
ยินดีด้วยเว้ย
จริงเหรอ
ยินดีด้วยครับ
ไม่ตายเนี่ย
ขอบคุณครับ
ครับพี่ขาดปืนออก
เลทำไมเหลือแค่150 บาทคลิปไปแล้วเลยัง500แบบฉ่ำๆอยู่เลย
อยู่ตามเลย
เลยังฉ่ำอยู่เลยวะ
โดนมาโดนมาโดนมา
เอาเอสเคเนี่ย
เอาดิยิงอยู่ข้างอยู่ข้างพี่เนี่ยตัวเดียวเนี่ย เฮ้ยมึงไปไกลตีนดิ
เฮ้ยหน้าไม้หน้าไม้หน้าไม้
ทำไมแล้วเหรอ
เอายิงกันเองแล้วเอายิงกันเองแล้ว
เฮ้ยหลังหลังหลังยิงช่วยยิงช่วยเอาดิเอาดิเอาดิตายแน่ตายแน่ เดี๋ยวยิง
ยิงใครวะ
เนี่ยขึ้นมาครับเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิตายตายตายเลด้าเลด้าขึ้นชื่อเลขึ้นชื่อเล
ชื่อเล ชื่อกูชัด
พี่
300 25 300 25 300
ขึ้นชื่อเลขึ้นชื่อเลเมื่อกี้
ๆขึ้นชื่อเล ชื่อเลจะรู้ว่า
ไม่เก็บไงมันได้500แล้วเนี่ยมันกินแล้วเนี่ย
ที่ไหนเลยอะไรเลที่ไหน
อะไรนะ
ที่ไหนดูที่25
เฮ้ย
โยโย่
ตีมาเต็มแล้ว
ไอคิมมันตีคลิปไปแล้วนี่หว่า ตีไอสิบไอสิบไอสิบที่ไม่ให้10สตรีมเมอร์ไอสิบที่มันเจอกับไอเลกับไออาร์เซนอลครั้งที่แล้วอะ สวาคาเรเกีย เฮตีอันตราย
ไอ้มินพวกนี้ทำตี20คนได้ไหม เอามา
ไปเลยงั้นอ่ะ
ถ้าตีมี25คนอ่ะก็เลซี่ไปแล้วอ่ะ
โอ้โหแตกเลย
ตียากคนได้ไปแล้วไอเลแตก ตอนนี้สงครามคาเนกิ ยอมแล้วถ้าขนาดนั้น ที่พาคน รอเลเกิดทางนี้ทำมิ่งกัน เลมาแล้วเลมันเซตที่ไปแล้วมันร่ำรวยมากนะมัน500อย่างเงี้ยทำต่ำก็300แล้ววันนี้เป็นไรทำไม150อ่ะลองระบบเหมือนกูเหรอเทสระบบเจ๊หงเหรอหรือไงเซตเล็กๆอ่ะ หรือไง ไอ้เหี้ย <laughs> ลองระบบช่วย ดูเลยดูเลยดูขอดูเลยดิทำอะไรวะ
ทำโอลีแฟน
อะไรนะโอลิฟงโอลิแฟนอะไรวะ โอลิแฟนหรือโอลิฟันวะ ของที่ร้านกู ขึ้นไม่ได้ตกเฮีย
แป๊บแม่งโคตรเกรียนนี่อ่ะ
เฮียขึ้นไม่ได้ขึ้นตรงนี้
ใส่หัวคนอื่นตายถั่วเลย
แป๊บมัน damage เท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ต้องถามพี่เลิฟอ่ะต้องถามพี่เลิฟมันแป๊บพี่เลิฟอ่ะ
กูเจอมาได้เลย
ไม่ปืนอะไรปืนอะไรเลยรู้ปืน
เลยรู้ทุกปืนก็มา
เขาถามปืน
เป็นมีด
โอ้ยคันมือไว้ขอครับนึงนะ
damage 510
เลไหนเลบอกรู้ทุกปืน
damage 510ไงมีด damage 510
หมดมีกระสุน
เสียก็รั่วเลย
ถ้ามี300 damage 320
โหละตีขึ้นละ มันขึ้นดิ
แย้งลง
ไล่ดิไล่ดิ
เลิฟกินข้าว
มันรอดไอ้เหี้ย
มาตี้ครับมาตี้
อ่ะไปห้องไหนวะห้องล่างเหรอ
ลุก
ใครก็ทำอะไร นี่
เสียงใครบ้าวะ
นี่
ว่าใครบ้าบ้างจ๊ะ
231ใบได้14,000ดอลเลยวะ1,000ดอลเลยแล้ววะ
ไอ้ลงไหม
เยอะเกิน
โอ้ยตาย
อู้
พี่อยู่หลังพี่อยู่หลัง
ที่หน่อยดีที่หน่อยดีที่หัวที่หน่อยที่หน่อยที่หัว
ไปไหนเราสวนเอาชนะดิ
ที่หน่อยดี
พิวช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โดนอยู่น้องโดนอยู่น้อง
พี่พิวสวนพี่พิวสวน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  แทงอยู่แทงอยู่ ตายแน่ตายแน่
แปลว่าเทพมาใหม่แปลว่าเทพมาใหม่เร็วๆเดี๋ยวของไอ้แตกแล้วแปลว่าเทพมาใหม่
เฮ้ยเอาชนะเนี่ย
อู้กูตายสองตัวสองตัวสองตัวดูก่อนจุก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 ไม่นอนใช่ไหมนอน
โอ้กูล่วง
เกือบแตกกู
เฮ้ยยิงลุงดิยิงลุงดิ
เฮ้ยแอร์แตกกูจะแตกภูมิใจ
ยิงลุงหน่อย
กูจะเธอแตกภูมิใจจัดกูภูมิใจจัดภูมิใจจัดอาร์แตก
อาร์ตไหน อาร์ต
ว่าไง
อยู่ได้ซองได้มีดได้เผานะ
ไม่ต้องทำอะไรแล้วแม่งกดยิงเดียวเลย
ซองอ่ะไม่เอา
ไอ้โปรเจกต์มึงดูปุ่มอีนี่ปุ่มอีมึงพังหรือยังวะ
เอ้ยยังไม่ได้ทันเก็บ
กูจะเป็นอาร์แตกไอ้เหี้ย
ไม่พักเลย
ซ้อนสองชั้นอ่ะ ซ้อนสองชั้นอ่ะมันจะพังได้ไง
โอ้โห
ทีมไม่ไฮเทคจัดเลยอ่ะ
แล้วมันกด F กด F ไม่หรอกด F
กด E
เมาส์เลยจะพังเนี่ยเลยกดยิงไม่พักเลยเนี่ย
ตัวร้อง
มาดูอะไรเฮียเก็ตไรวะ
เห็นปุ่มเป็นปุ่มเลข3ไม่สี่จะพังกดซ้ำๆโ
อ้สับเนี่ยสับมาโคสับ สับเนี่ยสับเนี่ยสับ
แตก
คิวดีคิวดียี่ห้า
โอ้โหกูแตกเยอะไอ้เหี้ย
เล่น150โอ้เล่น150แต่ไม่เป็นไรหรอกเฮีย
โอ้ยมันเอามีดอะไรฟันกูเลยตาย โคตรแรงเลยมีดอะไรอ่ะ
โอ้ยวันที่300กูดีใจเลยพอมิตี้อ่ะถึงแม้ตี้กูจะไม่ค่อยมีของก็เถอะแต่มีเลมันคอยปั่นอยู่
ดีเฮียเก็บไว้ใช้เถอะ
ของดีเฮียเก็บไว้ใช้
นี่ ดีเฮียเก็บลูกอม
เยอะเกินโอ้หาที่ครับได้110แล้วไม่เล่นแล้ว
เฮ้ย
ร้อยแล้ว
เฮียมาเก็บก่อนเฮียข้างหลัง
อย่างแรกบัตรดาราอยู่ไหม
ของไม่ดีไม่ต้องเอาไป ให้ผมเก็บไว้ใช้ดีกว่า
แปลกๆอันนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกวิ่งหมด แกวิ่งหมดโอ้เกือบ
หาที่ครับได้150ครับเลข7ครับพูดอะไรอ่ะ
โอ้ไม่ให้เล่นเลยอาชนะกลับไม่ให้เล่นเลยอ่ะ
ไม่ดับ
ไอ้ไม่ผมโดนไอ้เจ้านี่ยิงหลายรอบแล้วคมกว่าเป็นไอ้ที่สองเนี่ย
แม่ง
เออโดนผมโหแม่งเข้าไป
เลิฟเหรอ
ผมส่วนอาชนะอยู่โดน
ไอ้เลิฟเหรอไอ้เลิฟ
กูยืนฟรี
ใครวะ
คมกว่าไอ้เจ้านี่คมกว่าเยอะเลยอ่ะ
เบอร์ศูนย์ใครอ่ะ เบอร์ศูนย์ใครอ่ะ
อันนี้ปลอมตัว
ใครอ่ะ
เบอร์ศูนย์รู้อยู่ใครอ่ะพูดอยู่คนเดียว
เอามาเล่น
เพอเจอร์
ถามไอ้เลิฟจะลงไม้คมไหม
ไอ้300แม่งซัดคนด้าโซน
มีดจะคมกิบเลยไล่
ซัดฟรีจัดอะมาดิ เสียแตก
ยิวชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง ยิวชั้นหนึ่งพี่ยิว ได้ยินเสียงแล้วตอบด้วย
มีเสียงแล้วตอบด้วย ช่วยเขาตอบช่วยเขาตอบทำแน่
เฮ้ยมันเอาไว้เอาเรา
ช่วยคนออกจากทำไอ้เหี้ย
อยู่ไหน
จะแตก
ยิวช่วยอยู่ช่วยอยู่
ไปไหนแล้ว
ยิงหัวทุกเม็ดเลยเนี่ยเข้าดอกแล้วสูงเนี่ย มันส่วนกูมันส่วนกู ยิวชั้นสองชั้นสองช่วยเลยก่อนช่วยเลยก่อน
ตาย ตายตาย ตายมึงอะโดนกดตายซะ
โอ้โห สองเม็ดพลาดเลย
เดี๋ยวก็เล่น300ดิ
เงินเรื่อง300ดิเลย
เดี๋ยวมันจะเป็นเงิน
อะไรของอะไร
อ่ะมันอยู่นี่อ่ะมันอยู่นี่มันอยู่นี่นี่ไอ้ตัวนั้นอยู่นี่
เดี๋ยวมันเป็นแบบไอ้บอยอะ2 วันหมดอะเรียกผมตั้งพันอะ
มีหัว300หาแลกปืนมีหัว300หาแลกปืน
มัน3แล้วกู
ตัว500หาแลกปืนเลยมีใครมีปืน500ให้แลกบ้างวะ
โอ้โหโดนลุม2ตัวแล้วเร็วไปไหนวะดูของใช่ไหมอะไรปะไม่ใช่ใครวะ โอ้โหดูของกู
ใครมันเก็บของ
ใครมันดูดของคำถามเดียวกันเลยแล้วเราได้ยิงกัน300แตกละ ค่อนข้างสนุกอยู่ถ้าเมื่อกี้ไม่ติดเล่นก็สบายละผมนึกว่าเลเพราะเลมันช่วยแต่เมื่อกี้ใครไม่รู้ว่าตัวเปล่า มันมาเก็บของโอ้ โอ้ จบละนึกว่าเลตัวละครสตรีมเมอร์มันก็ต้องเป็นสตรีมเมอร์สักคนหนึ่งไอโยโย่อะ ไอ้เหี้ยมาตัวเปล่ามันไม่ช่วยกูยิงเลยเก็บของกุ๊กนะ สัตว์ ไอ้เลอยู่นี่
เพื่อนยิงตามมา
ไอ้เล 300ทุกคนมาปิดท้ายมาพอเล300แล้วผมก็จะ300ปิดท้ายเหมือนกัน เฮ้ยวันนี้300อยู่นานอยู่เพิ่งแตกสักเดียวเอง
มาเอา
อยู่ยาวๆอ่ะอยู่เพลินๆอ่ะบอกเลย
ได้ก็มาเอา
เปิ๊บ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  มาเลยน้อง เยนลี่ยุทธเมืองสุรินทร์เรียกไปไหนวะ โดฟรามิงโก ไอ้ที่มันชอบ300ดักหน้าเซฟพี่เนี่ย มาแล้วแล้วเมื่อกี้ปืนกลได้ยินปืนกล
โอ้ยมึงเอาแบบมึงเล่นมีดอย่างเดียวเลยเว้ย มึงเล่นปืนไง
เห็นลงมา
เนี่ยไอ้สีส้มๆเนี่ยที่มันกินกูเนี่ย
กับไล่ฟันแล้วดิ
ไอ้ฟอร์น่ะ
ลงมา
ไม่โผล่นิดเดียวไม่ฟันแล้วอะไรอะโผล่แบบ เขายังไม่เดินเดินพ้นเส้นโผล่2 ก้าวเลยเล่นฟันแล้ว
โอ้ยอะไรเนี่ยฮะ พี่เป็นอะไรกับผมเนี่ย
อ้าวคนของตีกูนี่หว่า
แต่ข้างบนแล้วนะ
คนที่กูไอ้เหี้ยจัด
รออะไรอ่ะ
เนี่ยไอ้เหี้ยที่เก็บของกูต้นชื่อไว้ใครอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บ แต่
ไอ้เลิฟ
เป็นลงมา
ไอ้เหี้ย ไอ้ลูกไอ้
มี
หน้า
เหี้ย
ข้าวหรือยังครับพี่
ผมจะเอามาไล่ตี
แม่งเก็บของแล้วมันไม่ช่วยกูดูเว้ยเลยถ้าไม่เลยมันช่วยเว้ย
นะ ยิวบอกอยากแตกเว้ย
เจอปิดอีกไหมเนี่ยปิดอีกไหมเนี่ย
ใครนะ
ยิวบอกอยากแตกช่วยจับเขาหน่อย
เอาดี
เขาจะไปแล้วแบบชุดสุดท้ายเงี้ยเขาบอกเขาอยากโดนชุดสุดท้าย
สุดท้ายไอ้ที่รู้จริงนะเนี่ย
เขาคือคนไหนยังไม่รู้
เอ้าเขาอยู่ใน Discord เลยเนี่ย
อยู่ดีคอร์ดเลย
ใช่เขาคนไหนอะ
ฟันเหลืองฟันเหลือง
ฮะ
มันเหลืองมันเหลือง
เบอร์ 11เบอร์ 11แต่ตัว3,000เอา
ไม่รู้อะ
พี่ชอบ
หน่อยแบบขอชุดเดียวขอชุดเดียว
ใช่เหรอ
ก่อนไปค่อยขอชุดเดียวหน่อย
ไหนอะ
ชั้นสองเนี่ยชั้นสองบันไดแดงเนี่ย
มันก็บอกมาชนะดิเฮ้ยชั้นสามดิ
เจ๊สายจัดเจ๊นี่สายจัดสายสืบจัดเลย
ในกลางแล้วชนะอยู่ในกลางแล้ว
โอ้โหสายสืบจัดอะ
คุณกูเป็น spy เลย
โอ้ย
ในกลางชนะในกลางในกลาง
เอาหาย
ไหนวะ
อยู่ชั้นสองไดแดงไงชั้นสองไดแดงไง
โอ้ผมให้หัวตัวเองนะบอกก่อน ผมให้หัวตัวเองนะพี่
นี่เหรอตายแล้ว
ชั้นสองไดแดงชั้นสองไดแดงไดแดงไดแดง
เดี๋ยวกูแตกชั้น
อ๋อ
สองห้องหน้า
ไม่ใช่
ชั้นสามแล้วชั้นสามแล้วชั้นสามแล้ว
บันไดกลางอ่ะ
เลยนะ 300
มั่วๆ
ชั้นสามแล้วชั้นสามไดแดงชั้นสามไดแดง
โอ้โห
เนี่ยมึง
อะไรอะ
มีเตอร์อยู่เนี่ย ชั้นสามไดแดงชั้นสามไดแดงเลย ฮิวเลยคุณกันอยู่พี่ฮิวอุ้ยอุ้ยกูไม่ใช่ฮิวไอ้เหี้ยโอ้โห มันกูไม่เลี้ยงเลย
เลยไม่แตก
กูบอกว่าฮิวตัว 3,000นี่มันตัวมิกู
พี่ดูพี่ เอา
คุยทาง
ไม่ใช่เหรอ
ไอ้เลยแตกไอ้เหี้ย
เหรอ
โอ้ ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่ว่า
กูแตกโอ้
เอาเนี่ยมันล่วง
ไอ้เหี้ยมาสองคนถ้ามาทีละคนผมสู้ไอ้เหี้ยตัวดำนี่แม่งชอบแจ่มแซมแลมรู้ว่าไอ้ตัวดำก่อนดีกว่าวะทีหลังอ่ะ โอ้แต่วันนี้ค่าเยอะอยู่ค่าเท่ากันเป๊ะเลย9ตัว คลิปที่แล้วคลิปค่าอยู่9ตัวแต่คลิปนี้มีรางวัลใหญ่นะครับก็คือ300แตกแถม300มาชนะด้วยก็มันก็พอไปไหวอยู่ถ้าคนเท่ากันน่ะ แต่ไอ้ที่เมื่อกี้โดน302ตัวไอ้ที่ตัวดำเนี่ยผมไม่ค่อยโฟกัสเลยผมจะเอาอาซึนะก่อนเว้ยกูจะเอาซ้ำอีกสักรอบหนึ่งไอ้ที่ตัวดำมันมาเมื่อกี้เห็นไหมผมเลยยิงเมื่อกี้หรือเมื่อกี้กูยิงใครอยู่วะ ผมยิงไอ้ตัวดำอยู่แล้วอาซึนะมันมาโอ้แม่ง ไอเลก็ไม่ยืนแตกแต่ spoil จุดนั่นแหละโอเคก็สำหรับวันนี้คงขอจากวันนี้ก็ถือว่ามันนะวันนี้ก็แตกแค่302เซตเองถือว่าโอเคอยู่แต่วันนี้เลไม่รู้มันไปยาจกมาจากไหนอ่ะคลิปไปแล้วแม่ง500 500 500รัวๆเลยแบบมีแต่500ก็300อ่ะคลิปนี้เลเหลือ150อ่ะแล้วเพิ่งมาเล่น300เมื่อกี้แล้วก็แตก <laughs> มัวแต่ spoil จุดแตกอ่ะเห็นไหมทุกคนโอเคสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ดูจบเลยครับก็อย่าเล่นเซิร์ฟนี้นะครับดงดิบซีลิงก์กลุ่มใต้คลิปนะครับทุกคนไปละเจอกันคลิปหน้าวันนี้ก็ถือว่าได้ยิงอาซึนะโอเคทุกคนไปละบ๊ายบายขอบคุณครับ